สวัสดีครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับ นี่เวลา โมจิ นมสดนะครับ นี่นะ เอฟ ซี นะครับ ร้านนี้นะครับเดี๋ยวก็ใหญ่โตพอสมควรเนาะมี หลากหลายนะครับ นี่นะ เอฟ ซี นะฮะนี่ นะครับ นี่อาหารนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ที่ของขนมนะครับ ขนมกินเล่นนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับ ว่ามีอะไรขายกันบ้างนะครับ นี่ นี้ก็จะเป็นผ้านะครับ ผ้าลาย เนาะ นี่นะผ้า ลวดลายครามนะครับ ผ้าลายครามเขาเรียกว่าอย่างนั้นเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ นะฮะ เราก็มาดูกันตรงนี้นะฮะ อ่ะ โอ้โห เสื้อผ้า คล้ายๆชาวภูไทยนี่แหละ เป็นชาวภูไทยก็ว่าได้เนาะ เป็นลายครามนะครับ อืม นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ วันนี้ ก็สวยงามนะครับ อ่ะ จะเป็นชุดเสื้อผ้าลายครามนะครับ แต่ละร้านนะครับ นี่นะ อ่ะ นี่ก็หลากหลายนะครับ หลากหลายนะครับ เสื้อผ้านะ เยอะแยะเลยนะครับ นี่ อ่ะ นี่นะครับเนาะ เอฟ ซี นะ มาดูกันนะครับ บรรยากาศ นี่นะ โซนนี้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบข้างนะครับ ครั้งที่แล้วแอดไม่เคย ได้พา เอฟ ซี มาดูนะครับ อ่า ร้านขายเสื้อผ้าขายของต่างๆนะครับ ในงานนะ มาแต่ลำนะครับ มาดูลำอย่างเดียวเลยนะ แต่วันนี้แอดจะพามาดู ตามร้านต่างๆนะครับ ว่าเขาขายอะไรกันบ้างที่เขามาจัด อ่า พวกร้านขายของนะครับ มาขายของในงานนะ งานพระธาตุนะครับเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ มีทั้งของกินเสื้อผ้าของใช้ต่างๆนะครับ เยอะแยะอยู่นะครับ มีให้เลือกสรรได้นานๆจะได้มีมา อ่า แม่ค้ามารวมตัวกันนะครับ มาขายของนะครับ ก็ลูกค้าต่างๆก็จะได้มานะครับเนาะ มาซื้อมาหานะครับ มาดูของมาชมสอกของกันนะครับเนาะ อ้าว นี่นะครับเนาะ นี่นะครับ เอฟ ซี นะ นี่นะ นี่นะครับเนาะ โอ้ เยอะแยะมากมายนะครับ ข้างในนี่ก็จะเป็น อ่า ของกินนะครับ ของกินขนมขนมนะครับ หลายอย่างนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่ก็เป็นมะขามหวานนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็นมะขามหวาน
ก็ติดต่อหรือสอบถามได้ที่คุณหนึ่งนะครับโทร ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกหนึ่ง
มะพร้าวปั่นนะครับนี่นะฮะ
สามสองศูนย์สอง ศูนย์เก้าแปด
นี่นะ เป็นเก่าลักนะครับ
สามสองศูนย์สองครับ มีจำหน่ายพร้อมกันแล้วทั่วประเทศนะครับโปรดระวังของปลอมลอกเลียนแบบนะครับสีสันอาจจะเหมือนกันแต่รสชาติและความอร่อยต่าง
อ่านี่นะครับ นี่นะ หลากหลายนะครับ วันนี้ นะครับ เอฟ ซี นะ อ่า เราก็มาดูกันนะครับเนาะ ดูฝั่งนี้บ้างนะครับ มีอะไรนะครับ คนละฝั่งนะครับ เมื่อกี้ไล่ฝั่งโน้นไปแล้วก็มาดูฝั่งนี้ต่อนะ อืม อ่ะ นี่นะ นี่นะครับ เอฟ ซี นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะครับ เป็นพวกลูกชิ้นทอดนะครับ ไก่ทอด หมูทอดนะครับ มีหลากหลายนะ อา อาหารนะครับ มีทั้งผัดไทย ผัดซีอิ๊วนะครับ ผัดหมี่นะครับ นี่ ก็มีหมกนะครับ ห่อหมก มีเยอะแยะเลยนะครับ มีห่อหมก ไข่ปู มีห่อหมกแมงดา มีหลายอย่างนะครับ อ่ะ นี่ก็ มีปลาสลิดด้วยนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี นะ โอ้ เยอะแยะมากมายเลย นี่นะฮะ อ่า นี่ก็จะเป็นหมูยอนะ กุนเชียงนะครับ กุนเชียง นี่ นี่ก็จะเป็น ปลาทูหอมนะครับนะ หลากหลายนะครับ นี่ จะเป็นพวกอาหารทะเลนะครับ ปลาหมึกแห้งนะครับ ส่วนมากน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ก็ กะละแมนะครับเนาะ มีอาหารเยอะแยะ โรตีกรอบนะครับนะ นี่นะครับ ต้มปลาทูนะครับ นี่นะ โอ้ หลากหลายนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ นี่ก็มาให้เลือกซื้อเลือกหากันเลือกชมกันได้นะครับนะ นี่นะครับ ครับ ทางนี้ก็จะมีแมลง แมลงทอดนะครับ โอ้ แล้วก็มี นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ เพราะน่าจะเดินมาทั่วทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ อ่า เดินมาทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวแอดก็จะขอนะครับ จบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ